ก็ต้องบอกกันว่าหมากรุกไทยเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ จุดที่เอาชนะกันโคตรยากครับ ในครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วครับผมก็ได้มีโอกาสเล่นหมากรุกไทยที่แอปหมากรุกไทยขั้นเทพนะก็กดเล่นในมือถือปกติไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไรก็กะว่าเล่นแบบเล่นก่อนนอนอะไรเงี้ยไปเจอ user ท่านหนึ่งนะครับเขาเดินเข้าล็อก <laughs> ต้องบอกว่าเดินเข้าล็อกปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่เดินเข้าล็อกเนี่ยมันเกมมันไม่สวยไงเสียดายไม่ได้อัดเป็นคลิปไว้นะก็เลยแบบเนี่ยก็เลยได้ดูเป็นบันทึกเกมเอานะ คือในเกมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีความคล้ายคลึงนะครับในหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะออกแต่ไม่ใช่เล่มนี้นะเล่มที่2นะครับเล่มที่2เนี่ยมันจะเป็นเล่มแบบท่าไม้ตายนะ ไปเจอคนเปิดรูปหมากม้าเทียมเบี้ยคู่กลางพอดีนะ คือแบบผมก็เดินม้าเดินอะไรไปแบบนี้นะผม เขาเรียกอะไร move order อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับแต่ว่าโดยการแปรขบวนแล้วมันค่อนข้างเป๊ะนะตรงนี้ผมก็เดินม้าโยงขวามาใช่ไหมครับแล้วก็ เขาก็ขึ้นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือสุดยอดเซียน 2020 ของอาจารย์อุเทพเนี่ยเขาก็จะปูเบี้ยขึ้นมาเลยแต่ทีนี้นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับตามสูตรของ GM วโรจน์นะก็คือเดินขุนมาก่อนนะให้เขาแบบขึ้นหมากได้เต็มทรงเพราะโดยสไตล์ของน้องบอลวโรจน์เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามแบบได้แปรขบวนเลยแล้วก็ เรามา counterplay ทีหลังนะครับ ตรงนี้เราก็เดินเรือมานะคือถ้ามันเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มที่1เนี่ยเล่มที่1เนี่ยคือเราจะบุกตีด้วย3เบี้ยแบบนี้เลยแต่ทีเนี้ยผมอยากลองไงว่า ถ้าเราเดินเหมือนเล่มที่2อ่ะมันจะเป็นยังไง เขาก็แปรขบวนมาด้วยการเปิดเบี้ยเพราะเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูว่าสีดำจะแปรขบวนยังไงถ้าเกิดว่าสีดำไม่เปิดเบี้ยตัวนี้กับหรือเบี้ยตัวนี้คือมันยากมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเปิดตัวนี้ก็จะเข้าเล่มนี้ เดินขุนก็จะเข้าเล่มนี้เดินขุนนี่ก็เข้าเล่มนี้ เดินเรือก็เข้าเล่มนี้เดินเบี้ยตัวนี้ก็เข้าเล่มนี้หมดเลยเดินตัวนี้ก็เข้านะเดินตัวนี้ก็เข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องแปรขบวนด้วยตำแหน่งนี้นะครับพอตำแหน่งนี้เสร็จเราก็เดินเรืออีกลำนะเขาก็ปูมาอีกตัวหนึ่งก็กะว่าจะมาบุกหน้าขุนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบ common sense ปกติทีนี้เราก็ได้โอกาสเปิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเดินเบี้ยลงมาก็จะเข้าเล่มนี้อีก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยโดย main line ของที่ผมกำลังถอดกับอาจารย์บอลนะที่เราจะทำเล่ม2กันก็จะออกประมาณเดือนหน้าก็คือมีกินนะครับเอาเม็ดกิน เอาเบี้ยกินเอาม้ากินนะฮะพอถึงจุดนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัวเล่มนี้เป๊ะๆละเพราะว่า เรือเนี่ยมันจะถูกกด2ดอกเพราะงั้นการแปรขบวนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ โดนจำกัดนะครับสีดำก็จะแปรขบวนเลยไม่ค่อยได้นะทีนี้จุดสำคัญก็อยู่ที่ว่า พอไปเดินตำแหน่งเนี้ยสีดำก็ไม่กล้าเดินขุนใช่ไหมหรือแบบไม่ค่อยกล้าเดินโคนเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเดินโคนเนี่ยขาวก็จะ พลิกสถานการณ์โดยการหย่อนม้าลงมาตำแหน่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมปูเบี้ยนู่นนี่นั่นขึ้นมาก็จะอยู่ใน concept เล่มนี้เหมือนเดิม ทีนี้ สีดำเนี่ยเขาก็ได้โอกาสนะครับในการว่าเอาเม็ดมาต่อตำแหน่งเนี้ยครับมันเป็นตำแหน่งแบบยอดฮิตในการเดินหมากรุกปัจจุบันนะซึ่งผมก็ ไม่คิดว่าจะเจอในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพนะส่วนใหญ่ที่เจอคนเดินลักษณะเนี้ยจะเป็น playok มากกว่า เราก็เดินโคนขึ้นมาเราแบบไม่กินไม่อะไรนะ หมากสีดำเนี่ยเขามีเดินได้หลายแบบนะเดินเบี้ยมาตำแหน่งนี้เราก็จะเอาเม็ดกินใช่ไหมเม็ดกินนู่นกินนี่ทีนี้เข้าเม็ดกินผมเอาโคนกิน สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับว่า หมากฝ่ายสีดำเนี่ยเขาเลือกที่จะเดินขุน พอเขาไปเดินขุนเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองหยุด คลิปนี้ แล้วพิจารณาดูว่า ถ้าลักษณะเนี้ยเราจะบุกโจมตียังไงดี เพื่อนๆลองหยุดคลิปนี้แล้วค่อยๆคิดดูนะลองคอมเมนต์มาว่า ตอบถูกหรือเปล่าแล้วเห็นเนี่ยใช้เวลากี่นาทีกี่วินะครับตาเดินเนี่ยนะเป็นทีเด็ดทีขาดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินผิดพลาดไปเนี่ยคือโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆกินตัวนี้ครับอันนี้คือเด็ดมากเพราะถ้าเขาใช้ม้ากินเนี่ยใช่ไหมโคนก็จะหลุดก็เท่ากับว่าเราได้เบี้ยเราก็โคนสู้กับม้าใช่ไหมซึ่งโคนเราอยู่ในตำแหน่งแบบพร้อม attack ด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเจ็บนะ สีดำก็เอาขุนกินนะโดยเสมือนกับว่าเฮ้ยคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเพราะเดี๋ยวตาต่อไปก็แบบเดินชักโคนกลับชักนู่นชักนี่อะไรเดี๋ยวก็น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีครับถ้าเดินถูกต้องเนี่ยคือเราเอาม้าจับโคนนะคือแบบเข้าล็อกเป๊ะเลยโคนตัวนี้มีปัญหาแล้ว เดินเปิดลงมาก็ไม่ได้นะหรือแบบถอยลงมาใช่ไหมถ้าถอยลงมาผมว่า ก็หนักนะอาจจะมีแบบโคนแจกฟรีไหมอะไรเนี่ยโคน flash sale อะไรเงี้ยคือใดๆเดินอะไรดีอะ <laughs> หนักหมดเลยนะโคน flash sale ผมว่าหนักมากเลยหรือโคนปัดเข้ามาตรงนี้ดีอะไรเงี้ยหรือเราก็ปักขึ้นไปต่อคือได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีดำเนี่ยเขาก็เดินผมว่าเขาเดินตา best move ที่ดีที่สุดของเขาแล้วแต่ว่าผมว่าตำแหน่งนี้เขาเริ่มเป็นรองแล้วเพื่อนๆลองหยุดคลิปอีกทีหนึ่งว่าเพื่อนๆจะบุกตียังไงฮะ ในเกมจริงเนี่ยผมใช้โคนบุกตำแหน่งนี้แต่ตอนถอดตอนที่แบบถ้าจำได้ลางๆมีโคน flash sale ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะมาแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบแต่ผมกลัวว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดมันจะมี mistake กันได้ <laughs> ก็เลยเอาโคนมาไปจ่ายตรงนี้เนี่ยเขาก็เดินขุนมา จ่ายโคนเข้าไปอีกโอ้โหสวยงามมาก คือทำยังไงอ่ะหลุดหมดเลยฮะใช้ม้ากินก็เอาเรือกินนะขยับขุนลงมาใช่ไหมครับเราก็เอา เรือกินนะครับ ตำแหน่งนี้เขากินมาอีกเราก็กินลุก กินโคน ขยับโคนถอยลงมาก็เอาเรือมาจับโคนทีนี้หมากฝ่ายสีดำก็ยอมแพ้เลย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาพิจารณาดูกันว่าเราได้เปรียบอะไรนะวิธีการดูก็เราก็นั่งวงทีละตัว เนี่ยครับ ได้เปรียบโคนตัวนี้ตีว่าตายแล้วกันนะได้เปรียบโคนนะแล้วก็ อะไรอยู่วะเนี่ย มีโคนกับ2เบี้ยนะถือว่าเป็นความได้เปรียบที่น่าจะชนะแล้วนะครับเพราะตัวนี้น่าจะตายเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้เรือผูกทำยังไงนะ เขาใช้เรือผูกก็เรือกินเรือนะเขาขุนกินก็เนี่ยอันนี้คืออ่านไว้แล้ว โอ้หนักกว่าเดิม <laughs> ไม่น่าไหวไม่น่าไหว จุดเปลี่ยนจุดหักเหของเกมเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งเนี้ยที่เขาเดินขุนเนี่ย พอเขาเดินขุนตรงเนี้ยคือตาเดินผิดพลาดเลย หรือต่อให้ไม่เดินขุนนะเพื่อนๆคิดว่าจะเดินอะไรอ่ะเดินยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย จ่ายโคนลงมาเหรอผมว่าอาจจะเดินได้ก็ได้นะจ่ายโคนลงมาแล้วก็ ถอยม้าลงมาตำแหน่งนี้ผมให้ทริคนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่ คลิปนี้น่าจะลงตอนที่หนังสือออกแล้วการเดินม้านะ ถ้าเกิดว่าเราถอยมาตำแหน่งเนี้ยคือเราต้องการปูเบี้ยคู่ตรงนี้ นี่นะ เพื่อนๆจำมาดีนะถอยม้าลงมาตำแหน่งเนี้ยเวลาโดนโคนไล่นะ จะปูเบี้ยคู่ตรงนี้แต่ถามว่าตรงนี้มันปูได้ไหมผมว่ามันปูไม่ได้ละมันปูไปก็โดนกินนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วพอโดนโคนไล่อย่างเงี้ยแล้วโคนเรายืนตำแหน่งเนี้ยไอเดียต่อไปคือเราถอยตำแหน่งเนี้ยเพื่อที่จะ เดินแบบเช่นแบบเดินเบี้ยนะอันนี้ผมขออนุญาตแบบขออนุญาตเดินให้ดูนะจะได้แบบเห็นภาพชัดๆนะ เนี่ยเพื่อจะทำอะไรแบบนี้ ปักโคนขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือวิธีการแบบโจมตีที่ผม ลองถอดกับอาจารย์บอลแต่โดยส่วนใหญ่อาจารย์บอลถอดแต่ว่าอาจารย์บอลก็จะมาสอนไงว่าอ๋อวิธีการคิดมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าใครสนใจหนังสือนะครับของสุดยอดเซียนบอลและฆราวาสผู้ใฝ่รู้เนี่ยก็สามารถ แอดไลน์ @makrukthai สั่งซื้อกันได้นะราคาก็ปกแข็ง549 บาทเท่านั้นนะ Best Move และไม่ใช่ทุกสิ่งนี่ <laughs> มี2เล่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ออกเล่ม1ก่อนอ่ะโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับนะบ๊ายบายครับทุกคน คิดจะเล่นหมากรุกทั้งทีกระดานดีๆก็ต้องมีสักอัน กระดานหมากรุกไทยไม่อาจมาตรฐานแข่งขันสนใจติดต่อ Line @makrukthai